สวัสดีครับพี่น้องครับบรรยากาศช่วงแรกครับวันที่ห้าแล้วเด้อพี่น้องครับแรงวันที่ห้าครับมีนาครับเปิดบอล เอาสาวน้อยก่อนบ่ สาวใหญ่เนี่ยพ่อว่านจับเชือกก็ได้ เออยับยับเข้ามาหางัวเนี่ยพ่อว่าน จึงได้ภาพเด็ดจังน้อย เอออยู่กลางงัว อ่าเบิ้งสาวน้อยตัวแรกครับตัวนี้เป็นลูกตัวไหนครับ
ลูก
นี่ ช็อกโกแลต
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 นี่ตัวแรกครับพี่น้องครับ
ที่สาวใหญ่
สาวใหญ่จังน้อยครับตัวนี้ครับเปิดไว้เท่าไหร่ครับ
สิบแปด
เท่าไหร่ก็
หมื่นแปด
หนึ่งหมื่นแปดพันครับเพราะว่าเปิดไว้ครับสาวใหญ่เด้อนี่ครับสาวใหญ่ครับ ได้ปีแล้วเนาะครับเนาะ ปีต้นๆนะครับตัวนี้ครับปีต้นๆนี่ปีต้นๆครับ หมื่นแปดครับตัวนี้ครับ เบิ่งครับลูก เค เอฟ บ่แม่นลูกช็อกโกแลต ตัวนี้ลูกช็อกโกแลตนี่ หมื่นแปดครับหมื่นแปด สาวสาวใหญ่ตัวแรกครับหนึ่งหมื่นแปดพันครับ ไปทางพุ่น พุ่นน่ะเบิ้งช่วงท้ายครับโค่นหางครับ หมื่นแปดครับพี่น้องครับ สาวใหญ่ตัวแรกหมื่นแปดลูกช็อกโกแลตไว้ปีต้นๆครับ สูงประมาณร้อยสามสิบได้ครับโอ้ยแตกสวดๆครับ ตัวแรกจำไว้เด้อพี่น้องนี่ตัวแรกหมื่นแปดครับ ตัวแรกหมื่นแปด เอา เอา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 ระวังเมื่อวานระวัง <laughs> เอาตัวที่สองไปเลยนี่นี่
ตัวนี้
เอาตัวนี้ตัวที่สองตัวมันคมมูนี่
แมนหมื่นห้าพันห้าร้อย
ตัวนี้หมื่นห้าพันห้าร้อย
ช็อกโกแลตคือกัน
สาวตัวที่สองลูกช็อกโกแลตคือกันนั่นหนานี่ หมื่นหนึ่งพันหมื่นห้าพันห้าร้อยเนาะ นี่สาวตัวที่สอง หมื่นห้าพันห้าร้อยลูกช็อกโกแลตครับ ปีคือกันครับนี่ครับเง่าอัดลาดเลย แบบใหญ่แบบหนา เง่าอัดลาด หมื่นห้าพันห้าร้อย นี่คือตัวที่สองครับพี่น้องจำไว้เด้อตัวที่สองนี่ นี่นี่ตัวที่สองครับ แดงสุดๆเลย ลูกช็อกโกแลตตัวที่สองครับหมื่นห้าพันห้าร้อยนั่นหนา นั่นหนาตันๆเลยครับนี่ครับ อู้เด็ดแห้งครับมือนี่เด็ดแห้ง นี่แต่ที่เด็ดเลย หมื่นห้าพันห้าร้อยลูกช็อกโกแลตตัวที่สองครับ เอาตัวที่สามพ่อว่าน
ช็อกโกแลต
ลูกช็อกโกแลตตัวที่สาม ตัวนี้คือสิถืออยู่ดอกนั่นนี่
หมื่นหนึ่งพันห้าร้อย
หมื่นหนึ่งพันห้าร้อยครับตัวที่สามพี่น้อง หมื่นหนึ่งพันห้าร้อยได้ทั้งเข้าได้ทั้งเมา ได้ทั้งเข้าได้ทั้งเมา <laughs> ตัวที่สาม หมื่นหนึ่งพันห้าร้อย โอ้ยน้ำมาทุกตัวพี่น้องตัดสินใจยากก็ยกชุดเลยเด้อ ยกชุดเลยก็ได้ครับ สาวตัวที่สาม ลูกช็อกโกแลตหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย เอาเบิ้งนี่ดีครับพี่น้องครับหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย สาวตัวที่สามครับนี่ลูกช็อกโกแลตนี่ เบิ้งหน้าตาโลดหูดี หนาเหมือนทุกตัวงัวชุดนี้มีแต่ตัวหน้าหนาแดงๆครับ เบิ้งครับบั้นท้ายใหญ่ๆครับ โอ้ตัวนี้หมื่นหนึ่งพันห้าร้อยทั้งถือทั้งงามครับทั้งหนาครับ เปล่าโทษดวนเด้อหาพ่อว่านดวนครับ ที่เด็ดครับมื่อนี้ที่เด็ด หมื่นหนึ่งพันห้าร้อยสนใจโทษด่วนหาพ่อว่านบ้านน้องแสงครับ
ตัวนี้ก็หมื่นหนึ่งพันห้าร้อย
อ้าว ลูกช็อกโกแลตตัวที่สี่ครับ ตัวนี้ก็หมื่นหนึ่งพันห้าร้อย ไป ไปน้ำกันก็ได้ตัวนี้ชุดนี้หมื่นหนึ่งพันห้าร้อยมีสองตัวครับพี่น้องครับ นี่ครับ นี่ตัวที่สี่ครับสาวตัวที่สี่หมื่นหนึ่งพันห้าร้อยคือกัน อุ้ยเด็ดแห้งเด็ดแห้ง สาวตัวที่สี่ครับหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยครับ บรรยากาศช่วงแรกครับ วันที่ห้ามีนาคมครับ บ้านหนองแสงครับอำเภอปทุมราชจังหวัดอำนาจเจริญ หมื่นหนึ่งพันห้าร้อยมีสองตัวเด้อพี่น้องเด้อ นี่ตัวนี้กับตัวนี้ตัวที่สามกับตัวที่สี่หมื่นหนึ่งพันห้าร้อย เอาแม่ลูกงามๆมานี่แม่ลูกงามๆนี่แม่ลูกงามๆแม่หัวหลุน แม่หัวหลุนครับโคมนี่ครับเพราะว่านเปิดไว้เท่าไหร่ครับ
สองหมื่นแปด
สองหมื่นแปดพันลูกได้เดือนหนึงแล้วบ่นี้ครับ
ลูกใกล้สิพอเดือนแล้ว
ลูกไก่สิพ่อเดือนเด้อ
ช็อกโกแลตคือกัน
ลูกช็อกโกแลตครับนี่
แต่ว่าแม่ที่เอสแม่มันนั่น
สองหมื่น
แม่เป็นของ
แปดพันห้าร้อย แม่เป็นลูกของ เค เอฟ เด้อพี่น้อง พี่ หัวลุ้นอย่างดีครับแม่ครับ งัวลูกแรกครับงัวลูกแรก งัวลูกแรกนมกระซีเต้าอยู่ เป็นงัวงามครับหนาๆเลย สองหมื่นแปดห้าร้อย นี่ เบอร์แปดแปดครับ เอฟ สองนะแม่แม่ เอฟ สองครับ พี่น้องแม่ เอฟ สองได้งัวฟาร์มได้นี่ฟาร์มได้พี่น้อง สองหมื่นแปดพันห้าร้อยไล่ลูกมาเพราะว่าน ลูกช็อกโกแลตนี่ ไปหาแม่หาแม่ หาแม่ ไปหาแม่ นี่ สองหมื่นแปดพันห้าร้อย หัวหลุน แม่สูงเท่าใดเพราะว่าร้อยสี่สิบเลยบ่
สามสิบหก
สูงร้อยสามสิบหกเด้อแม่หัวหลุนแม่ เอฟ สองแล้วครับพี่น้องครับ ลูกเป็นลูกช็อกโกแลตเพศเมียเด้อครับ ว่าท่านพ่อเดือนได้ลูกครับ โอ้งามงามครับโคมนี้งาม เด็ดหลาย แบบหนาเลยพุ่นน่ะ หนาหนาย่นย่น
สาวช็อกโกแลตแม่เคเอฟ
แม่หนังหนาแห้ง โกกหางใหญ่ๆพุ่นน่ะ เบิ้งครับตองแปดครับตองแปด ง้อดีบ่มีปัญหาครับ ชุดนี้มีแต่ตัวงามๆ
โอ้
เอาไปเบิ้งโคมสุดท้าย เอาโคมสุดท้ายแม่ลูกคือกัน ไปไปยับจังหน่อยโอ้ตัวนี้ก็มีเบอร์คือกันครับมีแต่ง้อฟาร์มหมดตัวนี้ คุณน่ะโอ้ย
สามสิบแปด
โคมนี้เท่าไหร่ครับพ่อบ้าน
หมื่นเก้าพัน
หมื่นเก้าพันนะพี่น้องโคมสุดท้ายหมื่นเก้าพันลูก หมื่นเก้าพันห้าร้อยลูกเมียอย่างดี ลูกเพศเมียง้อลูกแรก แม่สีกาบไรลูกสีแดงเข้มๆลูกหนาดีลูกช็อกโกแลตมัดทุกโต
ตัวนี้ลูกเคเอฟ
เพศดำปื้อๆ ตัวนี้ลูก เค เอฟ หกแปดครับ สิบเก้าห้าร้อย โคมนี่สิบเก้าห้าร้อยเด้อ แม่รหัสสามหกสี่ มีฮอตเบอร์ครับแม่ แม่รหัสสามหกสี่เด้ออยู่ขาตุ๋ยครับ นี่ละโคมนี่ละ สิบเก้าห้าร้อย ลูก เค เอฟ หกแปด ว่าลูกแรก ส่งฟรีสองร้อยโลมัดทุโต มาคมใดโทรหาพ่อว่านได้ครับ แรงนี่ครับ ตัวนี้ก็หมื่นแปดสาวใหญ่สาวใหญ่หมื่นแปดครับพี่น้องนี่ มาโคมใดครับ โคมนี่ก็เศร้าแปดห้าร้อย เด็ดมาทุโต พิกัดบ้านหนองแสงครับอำเภอปทุมราช จังหวัดอำนาจเจริญส่งฟรีสองร้อยโล บรรยากาศช่วงแรงครับ บ่ผิดหวังจักตัวเลยครับ ชุดนี้ครับเด็ดๆนะนะ สำหรับคลิปนี้ครับบ่าวตึ๋งปทุมราชครับกับพ่อว่านขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนครับ ไปเขาข้อเขารัก สวัสดีครับผม